กราบสวัสดีพี่น้องที่เคยร่วมงานกัน ฉันสิขอประชาสัมพันธ์ตัวเองให้เห็นฮู้ ชื่ออรุณเด้อท่าน หลายคนฮู้จักบ่ นามสกุลโสภาวันนั่นนอสิจำไว้บ่ว่ากัน โรงเรียนที่สอนอยู่นั่นคือกำทินนาชุมแสง กลุ่มโรงเรียนทุ่งฝนเด้อขอแจ้งให้จื่อจำกะยังใด ผอ.จิรพันธ์ทวีทรัพย์เพิ่นกะได้พานำงานเพื่อสานต่อ ให้โรงเรียนนั่นนอเจริญขึ้นแม่นต่อไป คติพจน์การเฮ็ดงานครูอรุณนั่นก็ได้เป็นสิ่งมาจูงใจ ความพยายามอยู่หม่องใดความสำเร็จอยู่หม่องนั้น ความประทับใจการเฮ็ดงานนั้นอยากบรรยายให้ฟังต่อ แต่เวลานั้นนอมันมีน้อยว่าอีหลี สามสิบเก้าปีเด้อท่านที่ครูอรุณโสภาวันได้ทำงานตามหน้าที่ ภูมิใจหลายอีหลี ให้ความรู้ศิษย์ทั่วบ้าน อ่านเขียนได้จังแม่นดีพี่น้องเอ๋ย ดิฉันนางอรุณโสภาวัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาชุมแสง กลุ่มโรงเรียนทุ่งฝน ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ